สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาทอดเนื้อเนาะค่ะเนาะ อันนี้เนื้องัวเด้อค่ะ แล้วก็ซื้อมาเป็นเนื้อแห้ง เนื้องัวเป็นเนื้อแห้งเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อมา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อค่ะเด้อ กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีสบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็เลยอวยพรก่อนล่วงหน้า เพราะว่าโทรศัพท์ป้าเดือนบ่ดี ลางเทื่อถ่ายไปถ่ายมาตัดตัดเลย อันนี้ป้าเดือนก็เฮ็ดต้มจืดเอาให้เพิ่นกินเนาะ ต้มจืดกระดูกหมู นี่แล้วแล้วป้าเดือนก็สิใส่จานไว้ ใส่จานไปเสิร์ฟเขาเจ้าเนาะ ลูกเขาเจ้ามาพักอยู่นี่หลายคน ป้าเดือนก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด ถ่ายเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ พอได้ลงคลิปนำ ให้พี่น้องมาเบิ่งนำ เนื้องัวแห้ง เพิ่นนั่นทอดตากแดด เพิ่นไปซื้อกิโลหนึ่งแพงๆเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนเฮ็ดแล้วแล้ว ทอดแล้วก็สิไปให้เพิ่น อันนี้ต้มจืด ให้มันเปื่อยจักหน่อยก่อน ป้าเดือนจั่งค่อยสินั่น จั่งค่อยสิเอาตักขึ้นโต๊ะให้เขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ลม ลม ผ่อนไฟให้มันเหลือกลางๆก่อน เมื่อคืนนี่ฝนตก มื้อนี้แดด แดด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 เลยมื้อนี้ แดดคักแดดแน่ บ่ายมาสิตกบ่บุฝน ฮ้อนแต่เช้าเลย นี่ป้าเดือนต้มจืดใส่มันฝรั่งนำ ใส่แครอทนำเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักกาด หัวผักกาดนำ ให้เขาเจ้ากิน ป้าเดือนก็สิตักไปเสิร์ฟเพิ่นเนาะ เพิ่นมาพักอยู่นี่ก็สิหลายมื้ออยู่ 2-3 มื้อจั่งค่อยสิกลับ มื้อนี้ก็สิพากันกินเลี้ยง ป้าเดือนก็ล้างโต๊ะล้างหยังไปกางไว้สนามให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาไปกางไว้ให้เพิ่น บัดเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบกินแบบบุฟเฟต์ กินแบบอิหยังล่ะ กินเลี้ยงเขาเจ้าเนาะ เฮ็ด ป้าเดือนก็สิได้เสิร์ฟได้อิหยังให้เขาเจ้า เวลาก็สิน้อยๆ แต่ว่าก็สิถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเราเบิ่งอยู่ดอก มื้อวานนี้ป้าเดือนนั่นล้างโต๊ะล้างหยังไปกางให้เขาเจ้า ป้าเดือนก็เลยถ่ายบริเวณบ้าน ขอเพิ่นถ่ายบริเวณบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอได้ลงคลิปนำเพิ่น ให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งนำว่าป้าเดือนอยู่หม่องใด เบิ่งเวลาป้าเดือนเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็จั่งซี้ล่ะ บ่ได้อยู่ได้เซาดอก เป็นแม่บ้านเพิ่น ดีแต่ว่าเพิ่นจ้างไว้ คันเพิ่นบ่จ้างไว้ก็บ่มีเงินสิอยากสิกินอีกแล้วเนาะ เนาะ บ้านเราช่วงนี้มันหางานหาเงินยาก ของก็ราคาก็แพงขึ้น ทางบ้านเราก็บ่ค่อยได้จ้างกันเท่าใด เฮ็ดเอาไผเอามันส่วนมากเนาะค่ะเนาะ เงินทองมันหายากคุมื้อนี้ มันบ่คือแต่ก่อน หูก็ฟังเขาเจ้า ย้านเขาเจ้าเอิ้น มันหยังดอก ย้านเพิ่นเอิ้นใช้ เสียงเพิ่นมาก็นี่ล่ะ อาชีพแม่บ้านป้าเดือน ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ป้าเดือนใส่มันฝรั่งนำ นี่มันฝรั่ง ใส่มันฝรั่ง ใส่แครอทนำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิไปเสิร์ฟเขาเจ้าก่อนบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั่วโลก ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ป้าเดือนสิไปเสิร์ฟอาหารเขาเจ้าก่อนมื้อนี้ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย สวัสดีค่ะ